จะไหลบนน้ำอะไร บ่เป็นข้างอยู่เทิงนะบ่ได้ยินเสียงก็ไม่อยู่เทิงนะ น้องพ่อกระเปดไปแค่เทิง
ก็สิมีอยู่อยู่เทิง
อืม
นี่นี่ นี่โอ้พี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง โอ้
โอ
ย้
ย
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บตัววะ
อ่า
เอา
ฮะ
มาพี่น้องเฮ้ยกินข้าวทงกินข้าวทง
เอาเด้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวทงข้าวทา
แก่เมื่อยก็ได้พี่น้องเลย
เอาอีกข้าว
อาจจะใช้น้ำ ใช้ใจจริง
อืม
รู้ได้ใช้และคุณแน่ไหน
เบียร์ลาว
คันคันบ่มากินกับอะไรยังวันนี่ให้
เบียร์ของคนลาว
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้พาพี่น้องมา ดูปลาพี่น้องเอ้ยดูน้องปลาเบิ่งกับสูง นี่พี่น้องปลาคอปลาคอนี่ นี่เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
ไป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  ไปเลย เบิ่งให้ก่อนมีบ่ ยังบ่เต้น ไปพี่น้องมาลุ้นน้ำกันนี่ของแซ่บ ลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้ปลาแล้วปีนี้ สุกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ่าสู้อะไร
โอ้ นี่แต่ปลาคอ โซ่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 ปลาดุกปลาดุก
แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าค่ะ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 พี่น้องปลุกปลุกหน้าปลุกหน้าพี่น้อง
แห่คอบ่
เออมาทุกไว้
เข่าอยู่บ่เลย
จากขึ้นบนสูงเห็นผ้าอะไร อืม
มันจะกินเบียร์แล้วฮะ
เออ ปลาดุกกินเบียร์ พอพอมันบ่เข่าแล้วพอแล้ว
แหกแบบมุนๆ ตัวนี้ปิ้งที่อยู่บ่เนาะ
ตรงสีดินเฮ้ยที่ตรงสีดินนี่
หยัดรอด
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ตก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 โอ้ตกอีหลี
ตกคือกันเบิดแล้วยังคันเอือกใช่ไหมเนาะ
เอาจีเลย เอาจีเลยแบบนี้เป็นจีเลย
อืม อืม
เก็บเอาไม่เสียบกัน
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาธรรมศาสตร์บ้านเฮาเก็บเอา โอ้ใหม่แล้วต้น ดีเลยต้น อืม
มามาพี่น้อง
เด้อมาเด้อมาเด้อ
ปิ้งซะก่อน
จีพร้อมปิงพร้อม เออมันก็มาแต่แคบในวันกัน
ฝูงบินต่ำ
น้องเอ้
พี่น้องเอ้
ยจะพ่อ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 ถ่ายปีนก่อน
ย สวย
มันปีนมากระเจอคือเก่า
ตัวรวมแห้งลายครับ
ฮะคุย
มาพี่น้องเฮ้ยกินข้าวทงกินข้าวทง
เออ
เอาเด้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวทงข้าวทา
เออ แก่เมื่อยก็ได้พี่น้องเลย
ข่าวอีกข่าว
น้ำใสๆน้ำ ใสใจจริง
อืม
ไม่ได้ใช้และขุนนะไหน
เบียร์ลาว
คันคันบ่มากินกับอะไรยังวันนี่ให้
เบียร์ของคนลาว เบียร์ของคนจริงใจ
หนีแต่ทั้งป้ามันก็ยังมาน้ำอยู่แมงวันก็ได้โอ้แห้งหลายเนาะ
กินยำไหนเมายามนั้น
มันขามน้ำมาได้
ปีกปลา
อืม
กินยำไหนก็ห้างยามนั้นอันนี้
จำแจวพี่น้องก็จำแจว
แก้วเพชรนี่พี่น้องเฮ้ย
แก้วเพชรขอเฮ็ดเองแน่
บ่คุยแล้วบ่เบิด
มาคุยมาเบิดมาอ่าครับ
อืม อืม
ขนาดนั้น
เอ้าไปจำแจวก่อนละ
เสียแต่ปลาตัวบ่ใหญ่
เออ
อืม
กินน้ำไรน้ำ
ว่าตัวใหญ่อยู่ลุมตัวใหญ่อยู่ลุมมันมาแข้งหน่อยก่อน
ปลาหน่อยมันจากแซ่บ
จำก่อนแล้วครับนึง
อืม
แต่ภาษามาภาษาหน่อย
อะไรถึงไหน อืม
อ๋อดีนะของผมเนี่ยเนี่ยเขามา เอาฮักเนาะ
อ๋อ
มันมีตัวหนึ่งเต้นกับตัวสองก็
อู้บาดจอก็ได้ ปล่อยเพียงเลย
สองก็เต้น
เออสามสี่เลย
บาดจอก็โอ้ คุยอะไรจองเลยหันรถเนาะ
อืม
แซ่บดิ
อืม
ท่านกินครับแซ่บแล้ว
ไปคักคักคักพี่น้องคักคัก
เปิดแจงเพชรเนาะจะเออ
จำครับเปิมรวด
คันบ่อยากให้แมงวันกินน้ำหั่น เขาก็
แบ่งมัน
เขาไปแต่งอีผ้าใหม่ ผ้านี่ป้ามัน
เอา เขาจะไปกินใช่หรือเปล่าเนี่ย
เขาต้องเฮ็ดคือจะกินเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาเตรียมมาแล้วผ้ามาเฮ็ดคือจะกินอยู่นี่
อ่า
อืม
มันหุบมันเฮา
ตัวมันเหรอ
อืม แล้วคนนี้
อืมอะไรนั่นบ่
อืม
พักแบบมาห่อเลยพักอะไร
อืม อ๋อคักรถคักเลย
ครับครับ
มา
อืม
ถ้ามันยุกเบิดกิน
อ๋อยังจอกอยู่พี่เนาะจอกยังพักเขา
แกเมื่อย
แต่เมื่อย แต่เมื่อยหรือว่าสิเมื่อยต่อ
เพิ่นเลเวลนี่แล้วนี่นะพี่น้องเขานี่
อืม บ่ได้แต่งผ้าให้รับใหม่เนาะ
อืม บ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย
อืม บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาอีกแหละ
เครื่องบินลาย
ก็ใครอยู่นะ
อืม
มัน มันคำกำแก้วบ่มีดอก
อืม
มีแต่วัน
อืม
อืม ครับครับ
อืมก็มุ่งอ่ะ
ภาษาอังกฤษกับแม่งหนึ่ง
อืม แปลเป็น แปล
ระดับหนึ่ง
แปลแปลเป็นลาวเลย แมงหนึ่ง อืมจางที่ละแมงวัน
เต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งเรื่องแมงวัน
อืม
โอ้ยมาเข่าปากเขาแน่โอ้ยพี่น้อง
กินกันเด้อ
แมงวันอันดับหนึ่ง
อืม
อืม
นะ
อืม
อืมแมงวันอันดับหนึ่ง
แม่งอันดับหนึ่งของเรา เขาไม่ชอบ
ของบ้านเฮา
อันดับหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขต
ยายก็มีบ่
เอ้าตึกอยู่พุ่นมัน
กระแสก็มีหาบ่ซอบ้านข่อย
อืม
ตัวน้อยๆโตนเลย
ฮะแซ่บน้ำกันพี่น้อง
อืม
อืม
อืมแซ่บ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 
แซ่บน้ำกันหนึ่ง
ปลาเขาปลา มากินหางไว้นะอื่นดอก
อืมข้าวปลาข้าวปลา
อ๋อ
เอากินแต่หางหางอยู่หางแต่หางมาเนาะ
อืม
โอ้ยมามาพี่
อืม
ไปพี่น้อง
อืมพอดี
อืม
โอ้ย
เก็บไง ปลามันข้าวอืมอยากกินในมือเลย
เขา ไอ้ที่ไหนอยู่
เออเข้ามา อืม เห็นเบิดเห็นเบิดจับ
มามาพี่น้องมา กินข้าวท่านแล้วให้กินน้ำเลย
แทนแทน
แค่แค่
บึกบึกแกะข้าวแกะข้าว
อืมอืมพ่อบ่
อืมแจ่วเนาะ
อืม อืม
มันแซ่บบ่
โอ้ยแซ่บบอกกินยังไงกว่า บอกกินโอ้ย
แซ่บไปแซ่บมันเด้อ
บอกกินอยู่อ่า
เบิ่งไงเด้อทางหลัง มันใหม่ที่ละไฟมันแห้งแล้ว
กินแบบไม่ต้องบี้เลย
อืมมันอยากกินในมือเลยนะ มันโขกไปดิ
อืม
เข่านี่ขาวหักอยู่ ผสมกับเล็บมือเฮาหักอะไรเลย
แล้วค่ะ อ๋อข้าวอยู่ไหน
อืม
เขาซื้อทุกของข้าวอยู่เลือกเอา
อืม
<laughs>
เอาสิเอ้ย
มือไหนไม่เขางามเลยแล้ววะเออมาเอาได้แล้ววะเก็บจะหนึ่งขาให้มันดูขาบ่
อ๋อฮ่าฮ่า
ตายเลยที่ตอนข้าแก้วดิ
แล้วพี่น้องเลิกค่าแขว
ตายเลยที่ตอนข้าแก้ว
นี่ออก
กลางห้าแขบพี่น้องเอ้ย
กลางข้าแก้ว เปล่าแห้งพี่น้องเอ้ยอย่างบ่ท่าน
แต่เกากินแต่กลางค่าข้อ
เออริการข้าแก้ว
อย่าไปทานแมงวัน หายตรองห้าหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
อืม
อัตโนมือ
อืม
พักจากแดดเนาะพี่น้องเอ้ย พักอ่ะ
ในรายประโยชน์อยู่เด้อนี่เนาะ ในรายประโยชน์อยู่นะ
อืมเอาเครื่องมาพอ
ผลเครื่องมากง่าย แต่กัน
ตอนนี้เก็บไป
ที่เนี้ย ที่ยากแน่มอหมอไพ่ <laughs> อยากนั่งหลัง เชื่อมองตื้นเนี่ยบ่ไปก็เลยดึง
นักเลย
อืม
หอบรถเนี่ย
พอเอาได้กินนี่
อืมพอแล้ว
อ่า เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อย
<laughs> ของแซ่บน้ำหลังปลาแซ่บมาน้ำหลังกำลังเหลืองบ่
ๆอืม มามามาตัวตายนะแม่เสียบ
เนี่ยแซ่บพี่น้องเอ้ยน่ามีหยัง
แต่มีตัวเดียวตัวนี้ น้ำบอนบกถ้าน้ำบกมันจะได้หลายกว่านี้
กินตัวหนึ่งไปก่อน
อืม
ตัวนี้ป้านขั้นซื่อๆมันเต้น ถ้าป้านขั้นไว้มันเต้นเออจับได้มาปิ้งกินก่อนนะ
อืม
ใหญ่ลีครบปีละก็ได้ครบ มีงูพ่อมีให้เขาลำกัน มันปลาดุกบ่นะฮะ ปลาดุกได้เนาะ
เออปลาดุกก็หลายอยู่เลยนี่
อ๋อปลาดุกได้ฮะ
สี่ห้าโต
ลงเลยแม่ใกล้ๆเจ้าฮะใกล้ๆเจ้าฮะ เทิงหน้าเจ้าฮะลุงเออเขาหู โอ้ปลาดุกสามสี่โต ปลาดุกโตนะ ลงแล้วปลาดุกลงแล้วสามสี่โต อืมบืนแล้วมองน้ำไหล สามสี่บอลไหลพอน้ำกันเลย นี่บ่เป็นข้างอยู่เทิงนะบ่ได้ยินเสียงความไม่อยู่เทิงนะ น้องควักเกษตรแถวเทิง
ก็สิมีอยู่อยู่ถึง
อืม อืม เงียบคักเลยหมออยู่ใกล้เจ้าเนาะ นิ่งเลย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮาบ่เห็นเลย
เออรีเวียนอยู่ได้อัดหนาตัวเองเนี่ย โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลากระโดด ลิบหัวลีลงอยู่นี่เนาะ โอ้ใหญ่คักลีอยู่ในสิได้เห็นมันระเบิดตัวอยู่ในน่ะ ปลาคอ
มีตัวอยู่ในก็พร้อมบ่
เออนี่ได้ตัวใหญ่เติบได้ใหญ่กว่าตัวนั้นนี่ใหญ่กว่าใกล้เจ้าอีก อืมลี่นั่นแหละกันลี่เงียบอยู่
โอ้
คักคักคักพี่น้องคักคัก
เนี่ยเต้นต้นหนาเลยเนาะ
อืม เอาตัวนั้นลี่เลยได้ตัวนั้นเงียบเลยตัวนั้นเห็นเพิ่นครับเขาเห็นเพิ่นตัวนั้น แล้วหัวทักกันไป
เห็นไหม เห็นไหมเขาเห็นเห็นสิ
อืม
ฝากไว้ด้วยมือกล้องเด้อ
บริภาคแล้วว่าจะไปตัดต่อถ่ายอย่างเดียว
ต้องมาฝากซื้อไม้ซื้อไม้มาให้ฝากไง นี่มันปลาดุกอย่างนี้
ดีเลยเวลาเก็บแต่พี่น้องเอ้ย
มามาพี่น้อง
เออเด้อเก็บปลาเด้อพี่น้องเด้อ
เริ่มบกแล้วบกแล้ว นี่นี่ มันมานอนทาอยู่นี่แหละ
โอ้โอ้
โอ้ดีเต็มตา นี่ตัวนี้เขาบอกเอา
แม่นแล้วได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออแม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นเนี่ย
นี่นี่
ตัวนี้ดิสะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตัวนี้ก็แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
สามีว่ายังอยู่สามีว่ายังอยู่
แม่นบ่ปอนหัวขึ้นมาตุลู
นี่
ข้างหน้านะ
ฮึ
มันเป็นนู่นอยู่
ฮึฮึ
เออ
เส้ปลาดุกนะเส้ปลาดุกนะ
สีดุกบ่นี่ ขนมนม บ่แม่น
เป็นหนุ่มได้ปลาดุกเลยมีแต่ปีกนะหนุ่ม
อืม
ปิ้งบ่นม โอ้คือพิษเนาะสนะ
คุณตัวใหญ่อยู่คุณตัวใหญ่ ได้ใหญ่อะไรได้บอสได้ได้ ได้กระโดดวะ
ควัดเอาควัดเอา ใหญ่เป็นชั่วโมงไว้ใหญ่ มาเบิ่งนี่พี่น้องมานี่จะชนพี่ คอใหญ่คอใหญ่ คิดเขาแล้วแล้วมาลง ไปใช่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอยู่ยังอยู่
เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้วนี่เด้พี่น้อง โอ้ย
อื้อหือ
เดี๋ยวพี่น้องนี่พี่น้องมันนอนอยู่แถวนี้เนี่ย นอนถ่ายอยู่ อ้าว หัวกับแก้บ่นี่
อันเก็บไปสัมพันธ์
บักเผาก็มีพี่น้องเอ้ย
เอ้าตัวใหญ่ออกไปเลย มาขับข้างนี่นะฮะอยู่
ลงมากินนี่ อีดุกอีดุกพี่น้องอีดุกอีดุก
ไหลมันลงมาลุม
โอ้ยเหลืองเหลือง
เนี่ยมันอยู่ไปเพิ่มหานะ ทำซามันบก
ใช่ใช่
หมาปั๊มกันพี่น้อง พ่อสอดเด็ด พ่อสอดเด็ดแล้ว ยีดู
โอ้ย
นี่ นี่นี่ นี่โอ้พี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง โอ้
อุ
ย้
ย
โอ้ย
อุ้ย
เจ็กโตวะ
ห้า
หาหกโต
ห้าหกโต ไหนพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอาเลย
เต็มโกนเต็มโกนพี่น้องคุณมีแต่ปลาดุก
ปลาดุกล้วนๆ
ปลาดุกล้วนๆ
มีแต่ควายบ่มีงัวปน <laughs>
เดี๋ยวมันไปเทิงนะ
เออมันบ่ขึ้นไปเบิดหรอก ดังนี้ออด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 อยู่
พอดีอยู่นี้เนาะสะเนาะ
อืม ตีนอยู่นี้
เป็นฝูงพี่น้องเอ้ย
ตีนคนนี้ก็
ไม่หูอ่ะ
อืม จุ๊บแล้วหูกระปูบ่ มีหูยัง
นั่งกับจักจะเทิงนะ
จอก
อืม
เนี่ยขึ้นแล้ว เล็บ
มีหูหมุนหมุน
หมุนหมุน
นั่นดีแล้ว
อ่า
หาโตพี่น้องงามงามมีตัวอ้วยอ้วอ้วอ้ว
เหลืองเหลือง อันตำโซ่ระบอกกบไงโอ้เห็นโซ่
โอ้ โอ้โหพี่น้องโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว เป็นซีโต้เมื่อกี้นี่ เหลือตัวเดียว
จะนี่ถามเอาป้าแท้เหนียวจะนี่
เอา เอาละพี่น้อง
เรียบร้อยโอ้ยเช็ดเช็ดจับปลาสองมือ ลอยพี่น้องเอา
นี่ พี่น้องเลย
โอ้ย เอาจะได้น้องคือเก่า ไม่ได้ไปใช่ดอกไม่ได้ไปใช่ดอกเอาคือเก่าแค่มือแค่มือเห็ดหยอกก็คือกิน
คอนเทนต์คอนเทนต์
แผนเป็นแผน
โอ้ท่านน่ะปลาดุก
โอ้ยต้องคุยแห้งเลย
ปลาดุกพี่น้องปลาดุกมีแต่ปลาดุกโอ้คอใหญ่คอใหญ่คอใหญ่
แม่มาแล้ว
เจ้าวังเจ้าวังเจ้าวังต่อตัว
เฮ็ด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  ข้างหน้านั่นแหละ
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
หนามันตื่นแล้วเนาะ
โอ้เจ้าวังเจ้าวัง เด้เด้เด้โอ้ หันบ่
ทางเจ้าแล้วทางเจ้าแล้วทางใหญ่ทางใหญ่
โอ้โอ้โอ้ โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปูนโอ้เหลืองแอมแทม บอโนกับมางุ่มปลาซอยได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ก็บอโนมาจับไม้ นี่นะโอ้ โอ้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ ท่านบ่
เรียบร้อย
โอ้บ่ทัน
บ่อยู่
โอ้ปลาดุกเพาะ
โอ้พี่พี่เอามันไล่ไล่มันกระตั้งมันกระตั้งมันกระตั้ง
ทั้งทั้งทวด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  ให้ละสวิงเล็กเขาน่ะสวิงเล็กเห็น
โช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 
สวิงเล็กเห็น
เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเรียบร้อย บ่อยู่
โอ้ตัวใหญ่โหดบ่อยู่
ได้ป่ะ
โอ้
เฮ็ด
โอ้อยู่นะ
เรียบร้อย
กับบุหุมกับบุหุมพี่พี่ทั้งหลังพี่ทั้งหลังกับบอลแห้งๆพี่
เรียบร้อยเรียบร้อยลุงลิ้นเห็ดลุงลิ้นเห็ดลุงลิ้นเห็ด
เยอะ
อ๋อพี่น้อง
รวบรวบ
รูปรูปรูปพุ่น
ได้ไหมนะ
ขอใหญ่ขอใหญ่เจอขอน้อย
<laughs> เจ้าว่างเขาแล้วเจ้าว่างเขาแล้ว เนี่ยปลาดุกวะเออปลาเสื่อม
ป้าไม่ใช่
ปลาเสื่อม นี่ดุกดุกโอ้จับตัวเดียว
เออเออเออปลาดุกปลาดุกเออ เออ
<laughs> มาได้ฟักดิ
รักแล้ว
ฟักแล้วพี่น้อง ใช้รูปนะกว่าอ๋อมีตัวใหญ่เนาะ ดุกบ่ดุกบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ดุกละคอยเลย
ปล่อยแล้ว
อยู่มาอยู่มาน่ะค่ะ
โอ้มีแต่ดุกมีแต่ดุกพี่น้อง โอ้ปรากฏก็มีปรากฏก็มี แต่ละปรากฏอะไรกี่นี่
อ๋ออย่าจะตีแห้งจะตีแห้ง เออปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุกอือเกือบเงี้ยงเกือบเงี้ยงมัน โอ้
เรื่องแอมแทมพี่น้องเรื่องแอมแทม
ยปลาดุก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 พี่น้องปลาดุกปลาดุก
กวดไปน้ำกวดไปน้ำ
อืม เห็นหนามบ่ทักคอกันยังจับหัก
ปล่อยไงเนี่ยประคอเขาไม่ประถาประคอได้ป่ะนี่ อืมเริ่มปวดมือแล้วปวดมือแล้ว ปวดแล้วไม่ให้ปวดแล้ว ตบ
อ๋อผู้ผู้จะว่างจะว่างจะว่างโอ้ โอ้ผู้
อ๋อ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังไว้
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ พี่น้องโอ้ จะว่างจะว่าง
เอ้ก็โม่ตัวนี้
โอ้ใหญ่รุดได้ นี่พี่น้องปลาดุกลอยแรงแรงแรงเห็นตะหลัง